ดีอยู่ดีมีแฮง มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำครับ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ เอาร้านเคยคือเก่าเหมือนเดิม คือเคยมาครับ ปีกายเที่ยวหมดมื้อ เที่ยวหมดปี แวะมายามกัน ร้านแหนี่แหล้วพี่น้อง หม่องสิว่าสิหาแหจักผืน ทีมงานก็ว่าสิแวะมาเบิ่งอยู่ โอ้ มีหลายหลากมากสี เอาพี่น้องเบิ่ง ใส่ 25
สองแค่หนา เกี่ยว
จักบาทเอ็นเกลียวอะ
ใส่จักศอกค่ะพี่
ฮะ
ใส่ประมาณจักศอกค่ะ 8 ศอก 9 ศอก 10 ศอก
มัดเพลาแล้วเหลืออยู่ 9 ศอกนี่
10 ศอก
10 ศอก
10 ศอกนี่ก็ 1,450
เอ็นธรรมดาเด้ เอ็นบ่เกลียวเด้ มาเบิ่งแหครับพี่น้องครับ มีแต่ผืนงามๆ อันนี้แหด้าย เพิ่นย้อมสีไหมครับเนี่ย เท่าไหร่ราคา
9 ศอก 1,100 จ้ะ
9 ศอก 1,100
จ้ะ แต่ว่าถ้าเป็นเอ็นเกลียวมันหมาน มันหมาน มันติดตาดีค่ะ มันสิเป็นแบบว่าเอ็นเส้นน้อยๆ ค่ะ ป้องกันค่ะ วางง่าย ค่ะ ตัวนี้ปลาติดนี้ก็ต้องผ่า ผ่าแล้วลงเข้าเลยค่ะ ติดอยู่แค่นั้น แล้วก็สิเป็นแหด้าย
อันนี้แหด้ายเนาะ แหด้ายย้อมสีแดงแก้ไว้ดีจ้ะ สีงามคักวะ สีเป็นตาแซ่บคักวะ สีแห สีแหเด้อพี่น้อง อันนี้สีแหห้ามเว้ากลับครับ สีแห ห้ามเว้าผวนคำ ผู้ทีมงานว่าสิมาจอดเบิ่งหลายคันอยู่นี่ แต่เขาเจ้าของตามมา ไกลแวะมาเบิ่งกับอันธนาดล ว่าแต่ผ่านเส้นนี้ยามใดแวะมาเบิ่งยามนั้น 25 25 ใส่ 3 เส้น เอาอันนี้เอ็นหรือหยังนี่
อันนี้สิเป็นเกลียวย้อมสีจ้ะ
เป็นสีเกลียว
ค่ะ
เป็นเกลียว
โอ้ ย้อมสีอีก โอ้ย มีแต่สีเฮ็ดแปลกๆ ไปเว้ยบัดนี้
อยากได้สีใดก็สั่งย้อมได้ค่ะ
เนี่ย
จ้า แม่นค่ะ ถ้าตัวนี้สิเป็นสีเดิมเขาค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถย้อม
เออ เอานี่มาแล้ว มันเห็นรถป่ะเนาะ เห็นอยู่ดอก
นี่ก็แม่นเลย
แม่นรถทีมงานนี่ล่ะ รถเครื่องปั่น มันว่าสิมาเบิ่งแหกัน แล้วก็อีกรถอันซุมหนึ่งมาบ่ทันฮอด
เอาจอดข้างหน้า
เสียงเว้ากันนี่ว่าสิมาพากันมาเบิ่งแหอยู่นี่ซั่นนี่ นัดกันมาซั่นนี่ มันเห็นรถ มันเห็นรถข่อยแล้วล่ะ
จอดแล้วล่ะ
โอ้ย มีหลายอย่าง อุปกรณ์หาปลา มีซุแนว เดี๋ยวขออนุญาตเข้าเบิ่งข้างในนะ
ครับ
ก็หลายปานนี้ล่ะฮึ ป๊าด มื้อนี้แหลงปลาเด้นี่พี่น้อง
เบิดไปเป็นเครื่องครับ ช่วงนี้เห็นบ่ทัน
เนี่ย มันเป็นนั่น มันเป็นช่วงหน้าลงปลาเนาะ หน้าลงปลาผู้ใดก็อยากได้แห
ได้มากก็เอาข้างนี้
หลายครับพี่น้อง เอาน้องมาเบิ่ง บ่แล้ว ย่างเลาะเบิ่งอยู่นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
2.5 ดังอยู่บ้านแล้วตรงนั้นน่ะ
เนี่ย ผู้ใดก็มาถาม 25
25 ผมยังจะต่างเนาะ
ทีมงานมาเบิ่งแห
<laughs>
25 3 เซนนี่แล้วพอดีน้อง เพราะว่าเฮาบ่ค่อย เฮาหว่านแต่ห้วยแต่คลองแหม
ติดซุปปลาเด้อไอ้รุ่นนี้
แม่นอยู่ จักศอกกับพื้นนี่
อันนี้ 11 ศอกค่ะ
โอ้ย พอดีเลยน้อง พอดีเลยนี่ พอดีเลยพื้นนี่
มันสิหรือมันท้ายอย่างนั้นน่ะ
ตึง โอ้ย คันพอเอาก็สิเอาละกัน
ก็ไปแล้วบ่
ไปแล้ว ไปแล้ว
แห้งบ่ครับเมื่อคืนน่ะ
แห้ง แห้ง
แห้ง
มันจะล้มแล้ว
ตกแห้งครับ
ฝนตกลมครับ
พอดีกว่าสองเลยค่ะ
พอดีแล้วเนาะ
เอาไปที่ไหน
มันยังหมาน หมานปลา
เออ มันยังได้ปลาน้อย มันยังได้ปลากระแยง
5 โล
อั
นนี้สองหางกัน
มันลงน้ำหมด
อันนี้ 8 ศอกครับ อันนี้ 3 เซน 8 ศอก
แม่นค่ะ
ตัวนี้คือมันสิลงน้ำ เดี๋ยวไอ้ลองแบ่งสามมันบ่หนักเลย คันเฮาแบ่งสามก่อน
หนักติ
นะ มัน 5 โลก็หามันละวันแบบนี้
11 ศอก
11 ศอกขึ้นเขา ขึ้นเขาเหลือ
เหลือ 10 ครับ บาดนี้มันต่างกันเลยกับ 10 แหคนละอันเลยเด้ กลายเป็นแหใหญ่กับแหน้อยเลย
แม่น
ซื้อแหพี่ต้องบ่
อัน เออ บักนึง บักขุมมันถามไอ้ตัวแหเอ็น
สานเองบ่ครับ
แหเอ็นต่อได้มีบ่
เอ็นต่อได้
ว่าผู้หนึ่งมันถามอยู่แต่มันมาบ่ทันฮอด
มีอยู่ครับ แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดไว้แหม
เออ
มันต้องสั่ง
ก็
อันนี้เท่าไหร่ 1,200 สิ
โอ้ย ร้านแหครับพี่น้อง อยู่ข้างทาง บ้านนี้หยังก็คือนี่ไหม อันนี้บ้านหยังก็คือ บ้านโคกสูงครับ เส้นเลี่ยงเมือง ไอ้ทางไปไอ้พระยืนครับ ทางไปพระยืนพี่น้อง
มันมีที่เนี่ยพี่
มาจาก บขส 3 ผ่านหน้า บขส 3 มาเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายมาทางโค้งเลย ทางโค้งมาแม่นเลยครับ
สานได้จักศอก
โคกสูง
อันนั้นสานแล้วมันผมจ้างไอ้ในบ้านคนสานนี่เปิดสองดังมันอยู่บ้าน
ที่ตลาดแหเต็มเลยครับแถวนี้ นี่ครับ แม่นร้านแหทั้งหมดเลยครับ เป็นริมถนนเลยพี่น้อง เส้นไปอำเภอพระยืนครับ เนาะ มันเคียงทาง เคียงหน้าร้านเพิ่นติเฮ็ดไง
ผมสิหว่านแห เห็นนี่ได้ปะ
โอ้ย อยากรู้ก่อน เอาหว่าน หว่านเลย หว่านแล้วมึงอะ เอา เจ้าของร้านมันเทสแหเบิ่งครับ ไอ้ผืนนี้จักศอก
11 ครับ
11 ศอก
นี่แหละเป็นเขาเดี๋ยวสิพอดี
ทดสอบแหให้เบิ่งเลย ผืนนี้ 11 ศอกครับ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ร้านเพิ่นครับ แต่ร้านขายแหครับ ทางพุ้นก็แม่นครับ ทางพุ้นก็แม่น บ้านโคกสูง เส้นมุ่งหน้าไปอำเภอพระยืนครับ เลี้ยวซ้าย คันมาจากขอนแก่นก็เลย บขส. 3 มาเลี้ยวซ้ายไปทางพระยืน ไปทางมันจาครับ ร้านอยู่กลางบ้านนี่แหละครับ เป็นโนนๆ นี่คือบ้านนี่ขายแหหมดบ้าน ช่วงติดถนนนะ พุทธขอนแก่นแหหมาน สรุปว่าเอาบ่นี่ พี่น้อง ข้อยคืออยากได้ แต่ว่าเงินบ่ทันออกว่ะ
เอาไปก่อนครับ เอาไปก่อน
เอาไปก่อนจังไหน
แล้วโอนก็มาให้
อยากได้ อยากได้นี่เลยนี่ ผืน 3 เซนนี่เท่าไหร่ ผืนเนี่ย สีฟ้านี่ แม่น ถ้า 9 ศอกเลย
9 ศอกอันนี้ 1,000
ผืน 3 เซนนี่
เป็นเอ็นบิดนี่ครับ เอ็นตัวใหม่ผม คอมันสิทนกว่าเอ็นฟ้า
เนี่ย
คอมันเหนียวกว่าเอ็นฟ้า มันเป็นเอ็นตัวใหม่ผม
เท่าไหร่ราคาแบบนี้
5 บาทเท่า 1,000
เนี่ย จักศอก
9 ศอก
เอ้ย ตาไหนนี่ ตาไหนนี่
3 เซนครับ
3 เซนติ 3 เซนก็เป็นตาเอานี่เนาะ
มันเป็นเอ็นตัวใหม่ผม แล้วมันสิเหนียวกว่ากันนะ คอมันสิแน่น
โอ้ ผมอยากขึ้นนี่
9 ศอกก็บ่ธรรมดาที่บาท
เออ แม่น อยากได้อยู่ อยากได้อยู่ ให้พี่น้องผมพิจารณาแหผืนนี้ก่อนครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน